ไปถอดไปถอนมาเนี่ยบางทีกลับไปที่เดิมเนี่ยไม่มีแล้ว เขาสามารถย้ายที่เองได้
อืม อืม
ลองไปดูใน Google ได้เลยทุกคนว่าคืออะไร
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าของหามาง่ายๆ
อืม อยู่
เครือหมาหลงก็ไปเปิดดูใน Google เครือเขาหลงก็ไปเปิดดูว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ
ค่ะเครือเขาหลงใช่ค่ะ
นะไม่ได้มานั่งหากินกับเรื่องพวกนี้ มีธุรกิจ
อืม
สามสี่ บริษัทเนาะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องทำงานพวกนี้นะครับ อ้าว
อ๋อผมนะครับโอ้ยขอบคุณครับ
เส
ขอบคุณครับ
ก
พอแล้ว ไม่ให้ถ่ายแล้ว อ้าวเอาไปก่อน